พบรายการ 3Cup Skin Review วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้า รีวิวทางคนรู้ตัวนะดีว่าอะไรฮาร์วินสตันไซย่าตัวต่อไปเป็น Roadhog แล้วกัน โอเค เดี๋ยวมาดูเจ้า Roadhog เลยดีกว่า สายดึงโอ้ยไม่ถึง ว้าแย่ไม่ถึง เอาใหม่ ไปดึงกันเลยดีกว่าแฮ่ไปดูกันเลยดีกว่าตุ้มบางทีเราก็สงสัยนะครับว่าเราจะทำหน้าเมื่อกี้มาทำไมให้มันต้องมาเสียเวลาตัดต่อเล่น แต่โอเคว่างงาน ก็มาดูเลยสำหรับ skin นี้จะเป็น skin TOA ก็คือลายสักน้อยๆหน่อย แล้วก็เป็นตัวสีแดงๆเป็นคนป่า เป็นชนเผ่านั่นเอง ถือว่าเฟี้ยวอยู่พอตัวเลยทีเดียว ถ้าอีกตัวหนึ่งจะเป็นลายสักเต็มตัวเลยนะ สำหรับเจ้าตัวเอาเจ้าปืนก่อน <laughs> เจ้าปืนโอ้ยมีอะไรให้ต้องแต่งเป็นเชือกด้วย แล้วก็มีงอสัตว์ เงาเงาสองอัน ปืนสีแดงเป็นไม้โอเค ไม้ผสมเหล็ก อันต่อไป โอ้เจ้าตะขอดึงไปเลยที่เฟี้ยวฟ้าวมาก แสดงให้เห็นถึงความตายได้ในทีเดียว ว่ามีเจ้าตัวอะไรด้วยตัวนี้ เอ้าหมดแล้ว โอเค ไปดูกันที่อีโมอันแรกกันเลย เย่ เย่ บู บู แคนครัชเชอร์ตุ้ม ตุ้ม นี่เหมาะกับเป็นคนป่าอาละวาด ตุ้ม ตุ้ม I am the rocker ใส่ล็อก อันต่อไป Victory Pose อันแรกก่อนเลย ธรรมดา นี่ชูนิ้วโป้งเอามาจากอีโมเมื่อกี้นั่นแหละ อันนี้ โอ้ย on the lock ฮันนอ อันต่อไปโอ้ยเหนื่อยนั่งพักหน่อย โอ้โห ขาโคตรสั้น เย็ดเป็ดแม่งอ้วนๆเตี้ยๆดำๆแต่แม่งตัวใหญ่ยังวะ ต่อไปเป็นไฮไลท์ อันนี้เป็นไอสำลักควันตัวเอง แล้วก็วอลฮอค อันติ สายข้างอันติ อันต่อไป เซชีส ฟิวดึงแห่ อันนี้ก็ยังมาไม่เต็มรูปแบบเท่าไหร่ คืออันเนี้ย Little Pig เนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันใช้ได้กับไม่ทุกตัวไง คือมันใช้ได้เฉพาะกับบางตัว ถ้าถามว่าใช้ได้กับตัวไหน ก็ใช้ได้เฉพาะตัวที่พุงมันมีลายอ่ะ ก็คือเจ้า Roadhog ตั้งแต่ทุกตัวเลย พอมาเป็นสีทองปุ๊บจะได้แค่เจ้าตัวนี้ตัวเดียว เพราะตัวอื่นจะพุงมันจะไม่ใช่แล้วอ่ะ มันจะไม่ใช่ลายอะไรแล้ว โอเค มาดูเจ้าปืนกันดีกว่า ปืนทอง โอ้โหย เสียวหงอ <laughs> เสียวจริง ถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ โอเค สำหรับคลิปนี้ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย